เพจดังเปิดเผยรายชื่อพระเอกช่องสามคนนี้โดนโยงคดี Forex สามดี ค่ะ ล่าสุดแฟนเพจรวบรวมผู้ที่โดนโกงจาก Forex สามดี โพสต์ข้อความว่าอย่างที่บอกแอดมินมีฐานข้อมูลอยู่เกือบ หกหมื่น รายชื่อ ถ้าจะลงชื่อรายชื่อทั้งหมดจริงๆ คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูละครกันไปอีก สองถึงสาม ปี แต่คุณคุณรู้ไหมนะวันที่กลุ่มผู้เสียหายจะเดินไปยื่นเรื่องให้กับ ดี เอส ไอ มีดารามากี่คน มาแค่หนึ่งคน ซึ่งนั่นก็คือคุณอายวราไพรินทร์ ทางกลุ่มผู้เสียหาย Forex สามดี ขอขอบคุณแกมากนะที่ออกมาช่วยเป็นกระบอกเสียงให้พวกเรา จากข้อความที่มีอยู่ลองนึกถึงสิ ถ้าคุณโตศักดิ์สิทธิ์หรือคุณไบร์ทออกมาทำข่าวด้วยตนเองว่าตัวเองโดนโกงหรือเสียหายจากการแชร์ Forex สามดี ก่อนเพื่อน วงนี้เนี่ยมาเริ่มไม่จ่ายเงินมาตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันสิบเก้า ละ ก่อนจะเป็นคดีก็นู่นพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า ถ้าดาราหรือผู้มีชื่อเสียงรีบออกมาออกสื่อเปรียบเทียบดาราโจรขึ้นบ้าน ตำรวจรีบทำงานทันทีเลย พวกโจร Forex สามดี คงไม่ได้มีโอกาสได้มาโยกเงินออกนอกขนาดนี้ เรียกได้ว่าเอาออกไปหลายพันล้านแบบคดีนี้ ที่มีการจ่ายเงินปิดปากดาราหลายๆคนก็เพื่อไม่ให้ออกข่าว ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ผมเชื่อว่าในลิสต์รายชื่อที่ผมปล่อยออกไปนั้นไม่มีใครได้เงินได้ครบหรอก เผลอๆคือได้กำไรกันพุงแตกแล้วทุกคน ทุกคนก็เลยไม่แน่ใจหรือไม่สนใจว่าวงนี้จะแตกหรือไม่แตกอย่างไร ก็กูกำไรแล้วนี่เนาะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือไม่ต้องมาสงสารผู้เสียหายหรอกครับ พวกเราโดนโกงก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองกัน แต่เวลาผู้เสียหายก็เอาคืน พวกดาราผู้ประกาศข่าวก็อย่ามาปกป้องพวกมันละกัน อย่างกระทิงขุนณรงค์กับบอลกำมันกลมแก้ว หรือแม้แต่กระปุกพัชราทับทอง พี่สาวหนีคดี Forex สามดี ไปกับสามีแล้ว ช่องสามหรือช่อง จี เอ็ม เอ็ม สำหรับพัชราก็ควรจะออกมาประกาศให้กับสังคมรับทราบว่าจะขับไล่ดาราพวกนี้ออกจากช่องทันที และไม่ให้ที่ยืนอาชญากรไว้ในองค์กรของคุณช่องสาม แล้วก็กำลังจะมากลับมาเชิญอราวธุรกิจหุ้น บี อี ซี ก็เพิ่มจาก ห้า บาทเป็น สิบสี่ บาท อย่าให้เนื้อร้ายในองค์กรของคุณฉุดช่องสามเลยครับ ผมว่าผู้ถือหุ้นไม่พอใจมากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของการถูกวิเคราะห์ที่ยังไงก็คงต้องติดตามประเด็นนี้กันต่อค่ะ